แท็กรถเกี่ยวข้าว เบอร์สามสิบขีดแปดสี่คูณสามสิบเอ็ดข้อ นะ สามสิบก็คือสามร้อยเซน นะขีดแปดสี่ระยะระยะพีท จำนวนข้อสามสิบเอ็ดข้อนะฮะความกว้างของแท็กก็ประมาณสามร้อยเซน ตัวนี้เป็นแท็กเก่าญี่ปุ่นมาเก่านอกมามี ฉีกขาดนะแต่ไม่ถึงลวดนะครับลวดก็อยู่ประมาณนี้ ก็ยังใช้ได้ครับ ก็ขายราคาถูก ค้าท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า แท็กก็ยังโอเคนะครับใบฟันก็ยังโอเคอยู่สมบูรณ์นะ ใช้ได้ครับแก้ขัดได้เนี่ย นะ มีอยู่เส้นเดียว นะครับ เบอร์นี้ นะ ลองโทรไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับโอเคนะครับ